Oh, you got my heartbeat running away, beating like a drum and it's coming your way. Can't you hear that?
คุณผู้ชม เอาล่ะกลับพบกับรายการ คำขำค่ำค้ำขับ วันนี้นะ เรามาอยู่กันบน จะเรียกว่าดาดฟ้าก็ไม่ถูกนะคะ ก็แบบ โอ้ อย่าเรียกมาเลยค่ะ วันนี้นะคะ ขอเสนอคำว่า Rim Rim นะคะ ในภาษาอังกฤษกับภาษาไทยแปลเหมือนกันเลย นั่นก็คือ Rim แปลว่า Rim เอาละค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันตรงริมขอบแล้วนะคะคิดว่าจะตกไหมคะ ตกไหมคะ ตกไหมคะ ไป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  สำหรับตัวอย่างประโยคนะคะ The rims of my eyes were red with crying. สำหรับวันนี้นะ เศร้าพอแล้ว ไว้เจอกันครั้งหน้านะ บ๊ายบาย
Relationship with